สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะบอกกล่าวพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านครับว่า จะมารับซื้อเหรียญอีกครั้งครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าอาจารย์ผม บอกให้ผมซื้อแล้วครับว่าจะให้ ผมรับซื้อเหรียญในตอนนี้แล้วครับท่านแต่ผมยัง ต้องรอเขาอีกสักพักหนึ่งครับไม่นานหรอกครับ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าจะรอเอาอะไรบ้างนั้นแล้วเขาบอกผมอีกรอบหนึ่งนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่าน รอผมนะครับคือ ถึงวันนั้นผมจะประกาศรับซื้อจริงๆแล้วก็จะบอกว่าราคาเหรียญนั้นเหรียญนี้พศนั้นพศนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ เรามาดูครับว่าปีพศนี้ราคาจะตกอยู่ที่ จะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านนี่ครับพี่กำมาด้านหลังแล้ว นี่ครับพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบครับท่าน สองห้าห้าศูนย์พอดีพอดีนะครับท่านนี่ครับอือหือ มี รอยแตกร้าวเลยครับเนี่ยคือเหรียญเส้แตกด้วยครับมีลักษณะแบบนี้ยิ่งดีเลยนะครับนี่ครับปีสองห้าห้าศูนย์นี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยสำหรับปีสองห้าห้าศูนย์นี้จำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญนะครับท่านหนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูซีนั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ สิบห้าบาทถึงยี่สิบห้าบาทเลยนะครับ